ข้าวสวย ยัง ไปอาบน้ำกันไหมทำไมสภาพหนูเป็นขี้อย่างนี้ลูกหนูผอมจังเลยเดี๋ยวพาไปหาคุณหมอเนาะตรวจสุขภาพหน่อยเนาะแล้วก็ไปอาบน้ำเผื่อหนูจะได้สวยเหมือนชื่อหนูไหมคะ ดีคือกันล่ะสิได้ไปหาหมอสิไปอาบน้ำทำสวย โอ๊ยกัดทำไม กัดทำไม อย่าเอ้ยมึงคิดว่าเป็นร้านลากย่ายแล้วสิเฮ็ดหยังก็ได้บ่
อย่า
เนาะ
กัดขนก่อน
ไปหาหมอไปอาบน้ำดีกว่า จะได้สวย เดี๋ยวจะพาข้าวสวยไปอาบน้ำนะครับน้องย่ายน้องพาสวยไปอาบน้ำดีกว่า พาข้าวสวยไปอาบน้ำอยากจะรู้ว่าหลังจากอาบน้ำแล้วข้าวสวยจะฟูฟ่องน่ารักขนาดไหนจะเป็นเหมือนอีขาวตัวนี้หรือเปล่านี่โอ้ยตีลังกาโชว์เลย เสียงกูเสียงกูหลง เสียงกู อันนี้เราพาไอ้เต้าไปอาบน้ำนะครับกับข้าวสวย เหนื่อย เพราะว่าเจ้าไม่ได้อาบน้ำมาแค่เดือนแล้วแม่พอเดือนไป2 เดือน
2 เดือนแล้ว
ป้าดเหนื่อยมากดูสวยอยู่ในรถแล้วนะครับดูหน้าเต้า <coughs> ดูหน้าข้าวเจ้าอาบน้ำหน่อยนะลูกนะ
เอาแขนคือขาวเถอะไปเห็นยังมาก
แขนขาวแขนบายแขนเก่งบ่
เออ
โอ้ยแขนขาวเพราะว่าเก่งใส่โลสั่นน้ำหอมของเลเวลอัพครับผมอันนี้ครับกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบำรุงผิวให้ขาวนวลเนียนด้วยดูหน้าข้าวเจ้าสั่งซื้อได้ที่ Line แอดเลเวล 11 เอ้ยเอาไปเขินจะอายไป อาบน้ำกันจะได้สวยๆขาวๆนะครับผมเนี่ยเปิดประตูโอ้ยหนัก
เก่ง เก่ง
อ้าวข้าวสวยหายไปไหนสวย เอาผัวเข้าไปก่อนนะครับข้าวสวยก็จะได้อาบน้ำกันมาดูว่า จะเป็นยังไง ไป ไปฟึบ ตอนนี้ก่อนอาบน้ำข้าวสวยมีขนแบบนี้นะครับก็จะขนแข็งๆหยิกๆหน่อยพี่ครับทำให้มัน เราสามารถตัดหรือซอยได้ไหมครับมันจะฟูไหม ซอยได้ไหมอยากเห็นแบบว่า อยากให้มันว้าวอะ <laughs> อยากให้มันว้าวเนี่ยมาถึงที่นี่อยากให้ข้าวสวยว้าวๆหน่อย อยากว้าวที่สุดคืออยากให้แฟนคลับเขาเห็นไอ้เจ้าข้าวสวยเลยครับว้าวเพราะว่าดูสภาพสวยตอนนี้นะเป็นขี้เลยตรงเนี้ยมันหยิกอะพี่ตรงหลังข้าวสวยอะถ้าแบบว่าจะตัดจะเล็มจะทำยังไงก็ได้นะครับ หลังข้าวสวย ครับผมเอาสวยๆเลยนะ
งามอยู่แล้วเนาะสวย คนสวยนะคนสวยอาบน้ำจังไหนก็สวยบ่อาบน้ำก็สวย
ไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกับข้าวสวยลูกหกสกปรกขึ้นอย่างนี้ไปครับ ฟึบแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับนี่ข้าวสวยเสร็จแล้วสวย <laughs> ข้าวสวยเขางามบ่เก่งเขางามบ่ แม่มาดูข้าวสวยทักทายยายหน่อยอุ้ยน่ารักจังเลยลูกคนข้างหลังหายอีกแล้วนี่แหละสบายตัวไปเลยสวยมากเลยสวยสวยขอมองหน้าหน่อยนี่ไง
กูห้ามหมอเขาห้ามหมอนี่แหละสบายตัวแห้ง
นี่แล้วข้าวสวยไม่ได้เจอข้าวสวยแบบเป็นหมาแบบนี้มานานมากอ่ะสวยมากอ่ะสวยหนู ลูกโคตรน่าสวยเลย
คือหมาบาดเนาะ
<laughs> อย่าว่าเด้อนี่ไซบีเรียนเด้อเพราะว่าขนเขาสวยนะครับ ตรงนี้มันหยิกแล้วมันแบบขนแข็งนะฮะก็เลยให้พี่ช่างเขาตัดออกนะครับผมแม่ข้าวเจ้าเสร็จแล้วพี่เขากำลังพยายามเอาข้าวเต้าออกมาแม่เต้าเสร็จแล้วอุ้ยข้าวเจ้าสวยมากขนข้าวเจ้าอย่างสวยเลยแม่ล็อกล็อกล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนเต้า โคตรเท่เลยดูขนไอ้เต้าครับทุกคนไอ้เต้าโคตรเท่เลยขนข้าวเจ้าอย่างสวยเลยอะกลมหมดเลยฮะดูหางหน้า ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดูก่อนโอ้ยข้าวเจ้า ปาดแม่ขนสวย มันต้องวิ่งอะไรขนาดนั้น
มันเป็นหยังเจ้า
เป็นยังบักนี่เต้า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  จะพากลับบ้านแต่เดี๋ยวเฮ้ยโคตรเท่เลย หล่อมากเลยอะเต้า เขาสวยขนบาเต้า เขาเจ้าเขาเจ้ามานี่เขาเจ้ามานี่โอ้ยหายแลน้ำเนเก่งหายแลน้ำเน ตื่นเต้น หนูโอ้ยโอ้ยเขาเจ้าเจ้าเอ้ยขนเขาเจ้าสวยมากครับทุกคนนี่เขาเจ้าไม่ได้ตั้งแต่เกิดมาเขาเจ้าเคยอาบน้ำแต่ไม่เคยตัดขนนะ <laughs> เขาเจ้าไม่เคยตัดขนเลยนี่คือครั้งแรก โคตรเท่เลยเต้าขอดูหน้าหน่อยโคตรหล่อเลยจริงๆเจ้า ปาด ปาดสวยมึงก็ได้ผัวรอได้สวย
ธรรมดานะคนงาม
เขาเจ้าโคตรหล่อเลยครับทุกคนดูนี่ดูหน้าไอ้เต้า อยากกลับบ้านเต็มที่แล้วนะครับโอ้โห พ่อแบงค์จะจำได้ไหมเนี่ยพ่อแบงค์กลับมาจำไม่ได้แน่เลยไอ้เต้า โคตรหล่อเลยทุกคนดู เต้า เต้ามานี่โอ้โห
ผัวกะรอเมียกะงามปาดเหมาะสมปานผีเน่าลูกผู
จริงๆเขาสวยแบบ อย่างนี้ก็พอดีนะพอดีตัวเลยเขาสวยแต่เจ้าแบบโอ้โหดูตูดเขาเจ้าโอ้โหฟูฟ่องละอองอะไรเนี่ยดำๆเขาเจ้าอย่างเท่เลยครับ